การดื่มสุรายาเมากัญชายาฝิ่นเฮโรอีนของเสพติดให้โทษต่างๆหมดนี้นอกจากว่าตนเองมึนเมาลืมเนื้อลืมตัวไปแล้วก็ยังไปกระทบกระทั่งคนอื่นเข้าอย่างรุนแรงก็มีอย่างเบาๆก็มีรุนแรงก็ถึงกับฆ่ากันตายเพราะความมึนเมาก็มีอยู่มากมายในโลกอันนี้ถ้าไม่ดื่มน้ำเมาแต่มันก็เมาในลาภเมาในยศเมาในความได้ความเสียแย่งค้าแย่งขายกันก็วางแผนทำลายล้างผลาญชีวิตของกันและกันก็ล้วนแต่ความเมาทั้งนั้นแหละเมาอย่างนี้เนี่ยยิ่งร้ายกว่าเมาเหล้าเพราะว่ามันเมาไม่รู้จักสร่างเลยอันนี้ถ้าไม่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าให้รู้แจ้งในคำสอนเมื่อใดแล้วเมาอยู่อย่างนั้นนะแล้วคนเมาอย่างนั้นนะไม่ยอมให้อภัยแก่ผู้อื่นพอผู้อื่นมาขัดขวางตนหน่อยหนึ่งเท่านั้นแหละไม่ยอมให้อภัยคิดทำลายล้างผลาญกันไปเลยอย่างนี้มีอยู่มากทีเดียวในโลกอันนี้